ประกาศสอบท้องถิ่น ปี 2564 สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงการประกาศสอบท้องถิ่นปี 2564 นะครับก็เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับได้มีประกาศจากคณะกรรมการกลางการแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่น เรื่อง รับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุแต่งตั้งบุคคลเป็นข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2564 จะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ 1. ตำแหน่งที่จะเปิดรับสมัครอัตราว่างที่จะบรรจุแต่งตั้งเงินเดือนที่จะได้รับ 2. ลักษณะงานที่จะปฏิบัติ 3. คุณลักษณะทั่วไปและคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งของผู้มีสิทธิสมัครสอบ 4. การรับสมัคร 5. เงื่อนไขการสมัคร 6. การประกาศผู้มีสิทธิ์เข้าสอบวันเวลาสถานที่สอบและระเบียบเกี่ยวกับการสอบ 7. หลักสูตรวิธีการสอบ 8. หลักฐานและเอกสารที่ต้องยืนยันในวันสอบ 9. เกณฑ์การตัดสิน 10. การขึ้นบัญชีและการแข่งขันได้ 11. การใช้บัญชีผู้สอบแข่งขันได้เพื่อบรรจุและแต่งตั้ง 12. การยกเลิกการขึ้นบัญชีเฉพาะราย 13. การขอดูผลคะแนนสอบ ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นหัวข้อในการประกาศสอบนะครับซึ่งคลิปนี้จะพูดถึงหัวข้อที่ 1 ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครอัตราว่างที่จะบรรจุแต่งตั้งเงินเดือนที่จะได้รับนะครับส่วนหัวข้ออื่นๆจะทำคลิปสรุปแยกเพื่อไม่ให้ยาวเกินไปนะครับยังไงก็รบกวนกด Subscribe ช่องKRUGOTให้ด้วยนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมเองก็จะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับในการสอบบรรจุรับราชการในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะครับโอเคครับก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับในหัวข้อที่ 1 จะพูดถึงเขตที่รับสมัครสอบเป็นกลุ่มภาคเป็นเขตเป็นจังหวัดแบ่งเป็น4ภาค10เขตเพื่อประโยชน์ต่อการสอบต่อการขึ้นบัญชีและการบรรจุแต่งตั้งก็คือใครที่ลงสอบจังหวัดไหนนะครับก็จะได้ขึ้นบัญชีในเขตนั้นภาคนั้นนะครับและได้บรรจุแต่งตั้งในเขตนั้นนอกจากจะมีการขอยืมบัญชีนะครับซึ่งจะแบ่งกลุ่มภาคเป็น4กลุ่มภาคได้แก่กลุ่มภาคกลางกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือกลุ่มภาคเหนือและกลุ่มภาคใต้ครับทั้ง4กลุ่มภาคนี้นะครับจะแบ่งออกเป็น10เขตครับจะแบ่งเป็นภาคกลาง3เขตเขตที่1เขตที่2เขตที่3ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ3เขตเขตที่1เขตที่2เขตที่3ภาคเหนือ2เขตเขต1เขต2ภาคใต้2เขตเขต1และเขต2ครับเราก็มาดูกันทีละภาคกันเลยนะครับมาดูในส่วนแรกครับกลุ่มภาคกลางครับสำหรับภาคกลางนะครับกลุ่มภาคกลางมีอยู่3เขตครับเขตที่1ประกอบไปด้วยจังหวัดชัยนาทนนทบุรีปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีและอ่างทองครับกลุ่มภาคกลางเขต2ประกอบไปด้วยจังหวัดจันทบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีตราดนครนายกปราจีนบุรีระยองสมุทรปราการสระแก้วกลุ่มภาคกลางเขตที่3ประกอบไปด้วยจังหวัดกาญจนบุรีนครปฐมประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครและสุพรรณบุรี ต่อมาครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือแบ่งเป็น3เขตเช่นเดียวกันครับเขตที่ 1 ประกอบไปด้วยจังหวัดกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์มหาสารคามเขตที่ 2 ประกอบด้วยจังหวัดมุกดาหารยโสธรร้อยเอ็ดศรีสะเกษสุรินทร์อำนาจเจริญและอุบลราชธานีเขตที่ 3 ประกอบไปด้วยจังหวัดนครพนมบึงกาฬเลยสกลนครหนองคายหนองบัวลำพูและอุดรธานีครับ ต่อมานะครับจะเป็นในกลุ่มภาคเหนือครับกลุ่มภาคเหนือจะแบ่งออกเป็น2เขตครับกลุ่มเขตที่ 1 ได้แก่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่น่านพะเยาแพร่แม่ฮ่องสอนลำปางลำพูนกลุ่มภาคเหนือเขต2ครับประกอบไปด้วยจังหวัดกำแพงเพชรตากนครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์สุโขทัยอุตรดิตถ์และอุทัยธานีครับ กลุ่มภาคใต้แบ่งออกเป็น2เขตกลุ่มภาคใต้เขตที่ 1 ประกอบไปด้วยจังหวัดกระบี่ชุมพรนครศรีธรรมราชพังงาภูเก็ตระนองสุราษฎร์ธานีกลุ่มภาคใต้เขตที่ 2 ประกอบไปด้วยจังหวัดตรังนราธิวาสปัตตานีพัทลุงยะลาสงขลาและสตูลครับ ครับหลังจากที่เรารู้แต่ละเขตแต่ละภาคแล้วนะครับเราก็ไปดูอัตราว่างแต่ละตำแหน่งที่เปิดสอบกันเลยนะครับซึ่งการเปิดสอบการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น3ตำแหน่งหลักๆได้แก่ 1. ตำแหน่งประเภททั่วไประดับปฏิบัติงาน 2. ตำแหน่งประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการ 3. ตำแหน่งครูผู้ช่วยและครูผู้ดูแลเด็กครับ ซึ่งในแต่ละตำแหน่งก็จะมีตำแหน่งว่างในแต่ละภาคแต่ละเขตดังต่อไปนี้ครับเราไปดูอัตราว่างในตำแหน่งประเภททั่วไประดับปฏิบัติงานกันเลยครับ ซึ่งในปีนี้มีตำแหน่งที่เปิดรับสมัครสอบ 24 ตำแหน่ง ตามตารางนี้เลยนะครับและมีอัตราว่าง 2,755 อัตราว่าง จากตารางนะครับก็จะเห็นว่าในแต่ละภาคในแต่ละเขตนะครับก็จะมีอัตราว่างและการเปิดรับสมัครสอบแต่ละตำแหน่งที่ไม่เท่ากันนะครับบางที่นะครับบางเขตก็จะไม่มีตำแหน่งนั้นสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจสรุปตารางนี้ก็สามารถไปดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงไฟล์ไว้ให้ต่อมาครับเรามาดูอัตราว่างในตำแหน่งประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการครับในประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการนี้นะครับเปิดสอบในตำแหน่งนี้ทั้งหมด 26 ตำแหน่งครับและมีอัตราว่างทั้งหมดทั่วประเทศนะครับ622 อัตราว่างครับ สุดท้ายนะครับอัตราว่างในตำแหน่งครูผู้ช่วยและครูผู้ดูแลเด็กในการเปิดสอบปีนี้นะครับรับตำแหน่งครูผู้ช่วยและครูผู้ดูแลเด็กทั้งหมด 23 ตำแหน่งสาขาวิชาครับทั้งหมด 1,167 อัตราครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับสำหรับ3ตารางนี้ผมก็จะอัปโหลดไฟล์ไว้ให้นะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถไปดาวน์โหลดไฟล์ได้นะครับ และสุดท้ายนะครับของหัวข้อประกาศในหัวข้อที่ 1 นี้นะครับก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับในส่วนของเงินเดือนที่จะได้รับครับซึ่งสำหรับเงินเดือนนะครับก็จะมีรายละเอียดดังนี้ครับ เงินเดือนที่จะได้รับจะแบ่งตามตำแหน่งและประกาศนียบัตรวิชาชีพได้ดังนี้ครับ 1. ตำแหน่งประเภททั่วไประดับปฏิบัติงาน เงินเดือนจะแบ่งเป็น3ระดับคือ 9,440 บาท 10,880 บาท 11,510 บาท เงื่อนไขของเงินเดือนนะครับก็จะต้องตรงกับวุฒิการศึกษาที่ใช้สมัครสอบนะครับ ในส่วนรายละเอียดจะมีรายละเอียดที่เพิ่มขึ้นมาในแต่ละตำแหน่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกาศนียบัตรวิชาชีพแต่ละตำแหน่ง สาขาที่ใช้เทียบเท่า หน่วยกิตที่มีนะครับ ก็จะส่งผลต่อเงินเดือนที่จะได้รับครับ 2. ตำแหน่งประเภทวิชาการ ระดับปฏิบัติการ เงินเดือนจะอยู่ที่ 15,060 บาท 3. ตำแหน่งครูผู้ช่วย และครูผู้ดูแลเด็ก เงินเดือนที่จะได้รับปริญญาตรีหลักสูตร 4 ปี จะได้รับเงินเดือน 15,050 บาท ถ้าเป็นหลักสูตร 5 ปี จะได้รับเงินเดือน 15,800 บาท ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นเงินเดือนที่จะได้รับในแต่ละตำแหน่ง ถ้าหากอยากจะให้ผมสรุปรายละเอียดในส่วนของเงินเดือนนะครับ แต่ละตำแหน่งให้ลึกมากกว่านี้นะครับ ในส่วนนี้ก็คอมเมนต์มาได้ครับ ถ้าเป็นที่สนใจนะครับ ผมก็จะทำสรุปคลิปลงให้นะครับ ซึ่งในรายละเอียดในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดไปอ่านได้นะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของหัวข้อที่1นะครับ หัวข้อต่อไปก็จะไปอยู่ในคลิปหน้านะครับ ซึ่งจะพูดถึงข้อที่ 2 ของประกาศนะครับ ลักษณะงานที่ปฏิบัติ และหัวข้อที่3นะครับ คุณสมบัติทั่วไป และคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งของผู้มีสิทธิสมัครสอบนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องKRUGOTให้ด้วยนะครับ หากอยากทราบข่าวสารการสอบรับราชการต่างๆ ก็กดกระดิ่งไว้เลยนะครับ หากมีข่าวสารใหม่ๆ ผมจะรีบอัปเดตให้ทันทีครับสำหรับวันนี้หากมีข้อผิดพลาดในส่วนไหนก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ ผมจะนำคำติชมไปปรับใช้และแก้ไขอย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ ที่สอบให้สมหวังทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ